โอ้เป็นจังซี่เนาะ
จ้ะ
มาว่าจะได้ความรู้นี่คนที่มาอยู่นี่
อืม ครับครับครับ
มาดูงานนี่แต่ว่าแมงวันไปไว้พุ่นละเพิ่นเป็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 นคือเห็นแล้วบ่แน่เนี่ยนิ่มเห็นแล้วบ่
ครับครับครับ
ไงกูนิ่มอีกแต่เพิ่นมาจากต้ลาดที่นี่ห้องวานหมู่เพิ่น
โอ ครับครับ
หลายเป็นกำเป็นกำ
เออเข้าท่าเข้าท่า
อันอันนี้มันมันมันอันนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นนางแบบนี้
บัดเฮาไปให้มันกินจังได๋บัดนี้
มันมันมันจะเป็นตัวขาวๆจะ
มักกินบ่คงนะครับบ่คงสุก
<laughs> บักฮุ้งยุก
เป็นนางแล้วจ้ะ
เออมันสิกิน
เออบักฮุ้งยุก
มือเดียวมันสิกินเรียบเลย
อื
อันอันนี้จะไปพ่อเป็นแม่พันธุ์เพิ่น
ม นี่
อืมแม่พันธุ์
จ้ะนี่จะเป็นแม่พันธุ์เพิ่น
ที่เป็นแม่พันธุ์ตัวนี้ไงนี่นะบ่
จ้ะ เออเออมัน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 เป็นนางมันจะบ่เป็นอาหารเนี่ย
อืมบัดนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ต่อไปมันเป็นแบบนี้
จ้ะจ้ะจะมา
โอ
ใช่คนคนคนค้นรู้ขึ้นตัวไข่เนี่ย
เป็นเป็นเป็นตัวนอนจะมาเป็นอีกไอ้ทางให้เฮาเฮ็ดอันนี่เลย
เฮาเวลาพอพันธุ์เขาก็เอาตัวแม่นางมันที่บ่ไป
นก
เอาเอาตัวนี้ไปใส่ในนั้นไว้จ้ะ
เออๆแล้วมันก็จะออกมาเป็นตัวนี้
ออกมาเป็นแม่เป็น
โดนมาได้มันจังเอาไปให้ไก่กินบัดนี้